สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ก็คือได้อยู่หลายเติบ <coughs> มื้อแรก หาก็ได้มาฮอดนี้ ส่วนที่ยังก็ต้องเป็นอีกมื้อหน้า แล้วก็มื้อต่อๆ ไป วันนาลีอยู่กับงานก็ต้องคลุกคลีกับงานเนาะพี่น้อง <laughs> อย่าเบื่ออย่าหน่ายได้ <laughs> มันก็ต้องได้อยู่กับการกับงาน แล้วก็ต้องมีแต่คือการแต่งานเนาะ เพื่อให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังใจให้วันนาลีแหน่เด้อ มื้อนี้ก็คือการตัดหญ้าก็ในมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะพี่น้อง ได้หลายสมควรนะ ตั้งแต่ขี่ออกไปแหละ จนฮอดทางนั้น ทางนี้ก็คือบ่อนปลูกถั่วดิน จักหน่อยก็เป็นหมากเป็นกก เครื่องปลูกก็กำลังเกิดพี่น้อง นี่คือในหมากแตง ปลูกหลายบะย้านบ่ออก ออกคักออกแน่ นี่พี่น้อง หลายสมควร กำลังแตก กำลังออก ให้ฝนออกมา ให้ฝนตกมาห้ำมันแหน่เด้อ หมากแตงหมากอึก็แม่นได้ออกหลายแล้ว สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเครื่องปลูก เบิ่งสีมือก่อน <laughs> ออกทุกกกทุกกอ แถวนี้ได้มาเสียหญ้าวานนี้เนาะ เสียหญ้าบ่อนปลูก งามหลาย สี อย่าฟ้าวอิ่ม อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าฟ้าวอิ่ม อย่าฟ้าวเบื่อวันนาลีเด้อ กกหมากแตงบัด ซุมนี้ได้ปลูกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลูกก่อนพวกนั้น มันปลูกสามเทื่อก็คือสาม ซุมนั้นปลูกรุ่นก่อนงาม งามคักขนาดเลย บ่มีใบสอด ใบปอก ใบปอง โอ้ แบบนี้นำบ่ว่าเด้อพี่น้อง เลิกงามนะ ผักทอง กกผักทอง สีมือล้วนๆ พี่น้อง ปลูกเองกับมือเลย เป็นแถวไปเลย กกกล้วย กกสิไค หมากบวบ กกหมากบวบ กกหมากอันนี้ แถวนี้ยังทันได้ตัดแล้ว ว่านี่ก็อนามัยตั้งแต่แถวขอกกสตอรี่ บ่แม่น แม่นแล้วว่าหมากสตอรี่บ่ หมากหยังเกาะ สตอ งามเด้พี่น้องเอ้ย ออนซอนเด้ ออนซอนเด้ อันนี้กกหมากบวบ อันนี้ต้นกล้วยมาปลูก วางสองสามมื้อกำลังถอดยอด ออนซอนบ่อนงาม บ่มีบ่อนสอด บ่อนแป้ว บ่อนแมง กกมะเขือนี่ก็เกิดเสย บวบ ต้นกล้วยงามงาม จักสิแม่นต้นกล้วยแบบใด หัวข่า หัวสิไค สีมือกำลังเกิด กำลังอันนี้ ต่างกันอยู่ อันนี้เสียหญ้าแล้ว แล้วเอามาตอม ตอม ถมเหง้ามันโลดขึ้นสูงๆ มันบ่ฮ้อนบ่แดดนะพี่น้อง ฮากมันชุ่ม ฮากมันชุ่ม ฮากมันเย็นน่ะ มันต่างกันอยู่ได๋ พร้อมเดียวกันปลูก ต้นนี้เฮ็ดอยู่แบบบ่ได้ปก ต้นนี้นั่นได้ปกได้บัง เห็นแล้วก็ภูมิใจอยู่ คือสิได้กินอยู่พี่น้อง บ่ได้ว่าได้กินแล้วนี่ ฮอดสิได้ฮอดขาย <laughs> จั่งนั้นมันเกิด นี่ก็คือบ่อนเฮาตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าตอนเช้า โอ้ย นก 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 ถือว่าได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลายสมควร วันนาลีก็ดี โอ้ เผาเปิดเผาอิ่มกันนะพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจวันนาลีหน่อยเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วันนาลีหน่อย วันนาลีก็อยู่กับงาน อยู่กับเวียก อยู่กับงาน ยังบ่อนนี้น้อยหนึ่ง ก่อนสิเมือก็สิได้มาเก็บวางนี่อีกก่อน ให้มันละเอียดอีก เบิดมื้อมื้อนี้ถือว่าบ่ได้ มีพักน้อยหนึ่งพี่น้อง อยากให้แล้ว ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ ນີ້ຄືແລ້ວມື້ນີ້ ສ່ວນທີ່ຍັງເຫຼືອກໍຊິເປັນມື້ຕໍ່ໆໄປພີ່ນ້ອງ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ວັນນາລີກໍນີ້ຄືອາວຸດອຸປະກອນ <laughs> ທີ່ວ່າເຮົາມາ ເຄື່ອງມືຂອງວັນນາລີເນາະ ເຮັດທຸກຢ່າງທີ່ສາມາດໃຫ້ເຮົາມີລາຍໄດ້ໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ. ທຳມະຊາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍເອົາວິວທີ່ວ່າບ່ອນເຮົາໄດ້ຕັດແດດນີ້ແຫຼະ ກໍຖືວ່າສວຍງາມ ລົມເຢັນລົມຕາ. ຂອບມົກຂອບໃຈເດີ ຂອບມົກຂອບໃຈກັບທຸກກຳລັງໃຈ. ນີ້ກໍຄືຖຽງນ້ອຍ ຫຼັງຈາກເຮົາເຮັດວຽກມັນແດດຫຼາຍ ເຮົາກໍຂຶ້ນໄປພັກຜ່ອນ ໄປຊົນຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ຖືວ່າເປັນຕາຢູ່ຕາຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າເປັນຕາຢູ່ເປັນຕາຊົມເປັນຕາ ຕອນນີ້ກໍ 5 ໂມງພໍດີແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍວັນນາລີກໍຊິໄດ້ກັບເຂົ້າເມືອບ້ານເມືອເຮືອນ ພີ່ນ້ອງກໍດີ. ຈັກໜ້ອຍຕົ້ນຖົ່ວດິນນີ້ຂຶ້ນອີກກໍ ໂອ້ຍ ຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກ. ຂໍຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ຢ່າຟ້າວເປີດຟ້າວອີ່ມເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຢ້ານວ່າ ໂອ້ຍ ເອົາແຕ່ແບບເກົ່າລົງ ວັນນາລີກໍຈັກຊິເຮັດແນວໃດເນາະ. <laughs> ກໍເພື່ອໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນການໄປມາ ການເຮັດການທຳແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນຂອງວັນນາລີກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັນນາລີຖ່າຍເອົາແຕ່ໂຕໄດ້ເຮັດແລ້ວ ມາຮອດນີ້ກໍຊິຈົບຄລິບໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈວັນນາລີດ້ວຍເດີ. ສະບາຍດີ.